สวัสดีกันอีกครับ อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม ขอบคุณที่เข้ามาดู เกษตรอินทรีย์ ยุคใหม่ใส่ใจชีวิต นี่เราน้ำใส่ข้าวโพดอยู่นะครับ เราจะพามาดูฝักข้าวโพดของเรานะครับ งามๆ ฝักใหญ่ๆโตๆ ไม่ได้ใส่น้ำประมาณยี่สิบวันแล้วนะครับ ข้าวโพดของเรา ตอนนี้ข้าวโพดของเราออกช่อออกดอกนะครับ เลยงดใช้ น้ำหมักไล่แมลง เพื่อให้แมลงเข้ามากินน้ำหวานแล้วผสม พันธุ์ข้าวโพดให้เรา ผสมเกสร ครับ เราก็ข้าวโพดครับเขียวงามยังเขียวงามอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสองสามวัน หลังจากเราเติม น้ำจุลินทรีย์เข้าไปแล้ว ข้าวโพดของเราก็จะงามสดใส ครับ ฝักสวยงามนะครับฝัก ฝักเยอะครับมีฝักใหญ่ พื้นที่ งาม นี่ครับ ไม่รู้ออกมายังไงครับสามฝักต้นเดียว ไม่เคยเจอครับเพราะว่าไม่เคยทำ อันนี้แง่งเดียวสี่ฝักครับ สามฝักฝักที่สี่โผล่มาอีกหน่อย มีฝักใหญ่อยู่หนึ่งฝักนะครับ ที่เหลือ เป็นของแถมนะครับแถมมาอีก แถมเม็ดแถมฝักมาอีก นี่ครับ นี่อันนี้สามฝัก ครับอันนี้ฝักใหญ่ครับฝักใหญ่ นี่ครับสี่ฝักต้นเดียวดูกันรอบๆนะครับหนึ่งสองสามสี่ ฝักใหญ่หนึ่งฝักนะครับ ที่เหลือเป็นของแถม นี่ครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆ อากาศร้อนครับ สี่โมงแล้วก็ยังร้อนสี่โมงกว่านะครับเวลานี้ ข้าวโพดของเรางดงามนะครับ งดงามมาลามตา สวยงาม นะครับ เห็นดวงอาทิตย์ไหมครับกำลังจ้าเลยทีเดียว ครับ ย้อนแสงกันบ้างอ่ะ ชมนะครับชม ข้าวโพด เกษตรอินทรีย์ชีวภาพใครบอกทำอินทรีย์แล้ว สู้สารเคมีไม่ได้ไม่จริงครับผมลองแล้วครับ เห็นไหมครับ ไม่เคยซื้อ เคมี มาใช้ครับ เปลืองตังครับ ผลิตเอง แล้วก็จำหน่ายถูกๆให้ชาวไร่ชาวสวน สวนพริก สวนแตง นะครับสวนผักนะครับผม ทำขายอยู่นะครับตอนนี้ ไม่แพงครับชุดละสองร้อยบาท สามลิตรครับชุดหนึ่ง ขวดละลิตรครึ่งครับ สองขวดก็สามลิตรใช้คู่กันนะครับ อย่าไปเชื่อใครครับว่า ทำเกษตรอินทรีย์ผลผลิตสู้สารเคมีไม่ได้ มีค่าเท่ากันครับไม่ได้เหนือกว่าสารเคมี หรือว่า จะดีกว่านะครับแต่ เท่ากันครับ สารเคมีก็งามของเราก็งามได้ครับแต่ของเราประหยัดเงินครับ ต้นทุนลดต้นทุนต่ำ อ่ะ จะเข้าห้านาทีแล้วนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ